รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให
Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
้
รายการที่จะทำให้เราได้เห็นถึงความรักนะคะ ของจากคู่รักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยา
ฮะ
คู่เพื่อน คู่พี่น้องคู่ซี้คู่จิ้นคู่ไหนๆก็ตามนะคะ ผ่านการแต่งตัวค่ะ
ฮะ
อุ้ยก็ถ้าพูดถึงแขก่อนเป็นคุณแม่พูดถึงความรู้สึกหน่อย
ไม่มีลูก
มีน้องปกป้องไง
แต่จริงๆอะแค่ว่าเวลาเลี้ยงเด็กเราก็มีความสุขอะเนาะแต่ถ้าน้องเขาสักอายุ28 29อายุ28 29จะเลี้ยงง่ายหน่อย
27 28 29อันนั้นเป็นเลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานเหรอหรือว่าอะไร
ก็เลี้ยงอยู่แล้วปกป้องก็เลี้ยงด้วยฮะกำลังน่ารักเชียวฮะแล้วพี่เผือกล่ะคะ
อ๋อควบคู่ อุ้ยก็ถ้าพูดถึงก็ต้องยกเครดิตให้กับภรรยาที่ตอนนี้เขาเป็นคุณแม่แล้ว
ส่วนอันนี้เราขอข้ามนะครับเพราะว่า
เป็นไง
สามีก็ยังไม่มีสามีก็ยังไม่มีนะคะ
มีหลานตั้ง6 คน
อ๋อหลานเยอะ
ใช่ ก็เพชร3พลอย3พอดีเลย6 คนชายล้วนค่ะ
ฉันไม่เห็นเธอเลี้ยงสักคนจะเห็นเธออยู่ทะเลฉันเห็นเธอมีเรื่องต้องเคลียร์อะไรเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวแขกรับเชิญวันนี้คือใครเหรอพี่เผือก
วันนี้แขกรับเชิญของเราก็เป็นคุณแม่เหมือนกัน
ค่ะ
คุณแม่คนหนึ่งเนี่ยเป็นนางงามส่วนคุณแม่อีกคนหนึ่งเป็นนางเอก
อุ้ย
อุ้ยไป
อยากรู้มากเลย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปเจอกับเขาเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ชิปปี้และเมย่า
สองเพื่อนซี้สุดน่ารักชิปปี้และเมย่ากับความสนิทสนมที่เริ่มต้นมาจากลูก และความต่างของ fashion ที่ไม่เหมือนกันเลย
น้องเชิญค่ะขอ
ยาว
เชิญเชิญครับ
อนุญาตนะคะ
ๆมาค่ะ
เชิญ
เคลียร์ประเด็นก่อนเมื่อกี้พอพี่เผือกบอกว่าคุณแม่
ครับ
ใช่
คนหนึ่งเข้าใจคือเมย่าเป็นคุณแม่ลูกน่ารักมากซิปปี้มีลูกได้ไงลูก
อันนี้เราทราบกันดี
ชิปเป็นลูกสองด้วยนะลูกสองด้วยนะ
ฮะ
หนูคบใครหนูบอกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ทำไมพี่ตกข่าว
ไปมีลูกตอนไหนเป็นลูกยังไง
ชิปเป็น godmother ของเบลินแล้วก็ซารางค่ะ
อ๋อ
เป็นแม่ทูนหัว
เบลินคือลูกของเมย่าแล้วอะไรฮะ
ลูกชายเมย่าค่ะ เป็น
ซารางคือหลานเมย่าค่ะลูกพี่สาว
ใช่ค่ะเป็นหลานของเมย่าเป็นลูกสาวของพี่สาวค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วชิปปี้เป็น godmother แบบจริงๆเลยใช่ไหมเพราะว่าในศาสนาคริสต์ใช่ไหมฮะ
จริงจัง เราไม่ได้เป็นนับเป็นศาสนาค่ะเพราะไม่ยากพุทธแต่ว่าเหมือนให้เพื่อนเป็นดูแลใช่เป็น
เป็น godmother คือเขาต้องมีนี่ใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนภาษาไทยก็คือแม่ทูนหัวหรือว่าแม่บุญธรรมนั่นแหละ
แล้วเป็นไงมาไงไปเป็น godmother ให้กับหลานสองคนนี้ได้ฮะ
โอ้
คือชิปเป็นคนแบบชอบเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเมย่าแบบคลอดเบลินมาแล้วก็แบบไปมาหาสู่กันอะไรเงี้ยเพราะแบบคือเราก็เอ็นดูเพราะแบบน่ารัก
ไปเล่นกับหลานนี้เหรอ
ใช่แล้วเมย่าก็จะแบบอ่ะงั้น you มาเป็น godmother ป่ะล่ะเหมือนแบบก็พูดลอยๆ
พูดเล่นๆกันแล้ว
เราก็แบบเอาจริงเอา
เอาอย่างเงี้ย
เอาจริงจังเราเลี้ยงจริงจังด้วยไหม
จริงจังค่ะ
ก็จริง
นี่ว่าจริงจังนะคือแบบว่าเราสามารถฝากได้เราไว้ใจคือทางบ้านปกติคุณยายจะเป็นคนที่แบบหวงหลานมากแต่ว่าคือถ้าเป็นชิปปี้มาหรือว่าฝากชิปปี้ไปนอนอะไรเงี้ยโอเคไม่ได้แบบแค่มาเล่นนะฝากไปนอนได้
เดี๋ยวก่อนถึงขั้นฝากไปนอนเลย
ลูกเหมือนลูกน้องซาลังคุณแม่เขาไปอยู่เกาหลีประมาณ5 เดือนอะไรเงี้ยก็ มีชิปปี้มารับไปเลี้ยงบางวันหลายคืนก็มี
ค้างคืนเลยได้สบายเลย
หลายคืนเลยใช่
จริงจัง
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่อันนี้เองก็ไม่รู้เลย
ว่า
สองคนนี้ไปสนิทกันตอนไหนอ่ะ
จริง
จริงๆเราสนิทกันเพราะลูกนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็คือตอนแรกอะเราก็ไม่ได้ไปมาหาสู่กันบ่อยขนาดนั้นก็คือเจอก็แบบโอเคใช่อะไรเงี้ยแต่พอแบบมีเบลินมามันทำให้เราแบบอยากเจอบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ย
กลายเป็นเหมือนได้เรียนรู้ได้รู้จักกันมากขึ้น
เหมือนมีลูกนี่เป็นตัวเชื่อม
ใช่
คิดดูว่าสนิทกันจนสามารถฝากไปนอนบ้านได้เลยอ่ะ
ดี
นี่อยากรู้เลยว่าแบบถ้าพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงลูกเนี่ยจะเข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยแล้วถ้าเรื่องของผู้หญิงอย่างเราอะ
เรื่อง
แบบแต่งตัวเรื่องแบบสเปคอะไรอย่างเงี้ยยังไง
สเปคยังพอคุยกันได้แต่ว่าถ้าเรื่องการแต่งตัวเมย่ามองว่าชิปเขาจะเป็นสาย fashion กับเมย่าเยอะคือเหมือนเมย่าจะแต่งตัวแบบเยอะมากก็ไม่ค่อยรอดแต่คนนี้คือแต่งอะไรก็รอดคือแบบ fashion จ๋าคนเนี้ยต้องให้คนนี้ใช่
อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการแต่งตัวแล้วเนี่ยคิดว่าเลือกเสื้อผ้าให้กันได้ไหมซี้กันขนาดนั้นไหม
รู้ทางไหม
ชิปอะรู้ว่าแบบเมย่าแต่งตัวแบบไหนแต่ว่าสำหรับชิปอะชิปจะเป็นคนที่แต่งแล้วแต่อารมณ์ก็เลยอาจจะแบบ
จะยากสำหรับเมย่าเพราะว่าชิปแต่งหลายทาง
ใช่
ไหม
เขาได้หลายแบบเขาได้หลายแนวคือเหมือนเราเนี่ยจะได้แบบอ่ะไม่อย่างนี้ก็คือต้องอย่างนี้จะเยอะเยอะกว่านี้ไม่ได้เพราะถ้าเยอะก็คือตุย
ตุย
เริ่มอยากรู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าให้จัดชุดให้กันเดี๋ยวคู่นี้จะเป็นยังไงนี่ขำรอแล้วอะ
ขำรอแล้ว
รอแล้วอะ
อยากเห็นแล้วว่า
ไปดูกันเลยไหม
ไปค่ะพี่
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วครับไปจัดกันเลย
เฮ้ยบ้านเรียบร้อยคุณแม่
มันคือการแสดง
ไหนไหนไหนนี่สีอะไรคะ This is yellow. This is wow blue. เบลินค่ะเดี๋ยววันนี้เบลินอยู่บ้านกับยายกับซาลางนะคะเดี๋ยวมามิมานะคะโอเคโอเค high five หน่อยค่ะ high five เย้
เสร็จแล้วแม่ โอ้ พุทธค่ะ
เราจะไปไหนกันนะ
ก็ไปเรียนเต้นไง
โอ้
สวยใช่ไหมสวยใช่ไหม
แม่ไปไหนคะเราจะไปเรียนเต้นฮิปฮอปกันเย่อะไรคืออะไร
ก็คือชุดธรรมดา
Look at me แล้วก็ look at you ไม่มีความฮิปฮอปเลย แล้วชุดที่อยู่จะไปกะเปิดคาเฟ่เพื่อนอยู่อะ
เต็มแล้ว
ขอดูก่อน
เรียบร้อย
จริงปะเนี่ย
เรียบร้อยชุดเรียบร้อย you ก็ I หวานหวานไม่ได้ you ก็รู้
ไม่ได้อะเดี๋ยว I ช่วยเลือกดีกว่า แล้วอันนี้ก็คือเปลี่ยนเถอะ
ทำไมอ่ะ
เพราะถ้าถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยมันไม่ cool อ่ะ you รอ you เลี้ยงลูกตรงนี้โอเคไม่เล่นอยู่กับหมามีนะคะ
โอเคไหมโอเคนะ
โอเค ป้าลูกขำอ่ะเดี๋ยว I ไปช่วย I ไปเลือกใหม่แล้วแล้ว you ดูลูกแล้วกัน
โอเคโอเค thank you you
หยุดก่อนเลยเคลียร์ก่อนอย่างแรกตาร้อยมากอะไรหุ่นคุณคืออะไรอ่ะเออนี่มีลูกจริงปะเนี่ย ชุดออกกำลังกายเราอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
เป็นชุดออกกำลังกายไงคะมันก็ต้องมีแบบว่าอันนี้แล้วก็
คล่องตัว
อย่างนี้คล่องตัวเพราะน้องเล่นโยคะ
แล้วบอกไม่เปรี้ยวนะ
โอ้ยหุ่นดีมากก็คือเมื่อกี้มี2โจทย์ด้วยกันหนึ่งคือชุดที่ไปเรียนเต้นฮิปฮอปด้วยกัน
ใช่
สองคือเป็นชุดที่ไปออกงานตอนเย็นที่ให้ดูแบบ classy ซึ่งเมื่อกี้หยิบมาก็ดู
เมื่อกี้หยิบมาตัวขาวอันนั้นก็คือ
ชุดปกติของหนูเวลาหนูออกไปงานเบาๆนั่นคือชุดเบาๆ
เบาๆแล้ว
เบา
โอ้ตีกันดีกว่าตีเลยดีกว่า
แล้วในหัวชิปปี้ที่จะจัดให้ใหม่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นแบบไหน
คือชิปอะแค่รู้สึกว่า เห็นเมย่าใส่แบบนั้นเยอะแล้วคือด้วยความที่เราจะไปกินคาไปคาเฟ่อะมันควรจะเป็นอะไรที่แบบชิลๆหน่อยแล้วก็แบบมีความเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอยากลองแต่งตัวให้เขาดูเป็นแบบผู้หญิงมากขึ้น
หวานขึ้นเติมหวานหน่อย
อยากเห็นแล้วว่า
โอเคไปดูกันต่อเลยไหม
ไปค่ะ
ไปจัดกันเลยครับ
ถ้าเมย่าคือไม่ได้เลย เป็นเสื้อผ้าที่มีความแม่เป็นเสื้อผ้าที่มีความแบบเป็นเสื้อผ้าที่ฉันไม่ค่อยใส่อ่ะ
เบลินครับเบลินครับ look at mommy นี่เบลินชุดหมามีไม่ไหวเหรอ สวยไหม สวยไหม
อย่างแรกเรามาดูเสื้อผ้าที่จะไปงานเปิดตัวคาเฟ่เพื่อนเมย่าก่อนดีกว่า เขามีกระโปรงเยอะ แล้วก็ผ้าสีสีน่าจะหาง่ายกว่า อันนี้ก็เป็นผู้หญิงหวานๆได้อยู่ เดี๋ยวขอเอาออกมา เผื่อแบบถ้ามีกระโปรงก็จะแบบผู้หญิงจะเป็นแนวที่แบบว่าปกติไม่เห็นเมย่าใส่เนี่ยชอบใส่อะไรอย่างเงี้ยเมย่าแบบจิ๊บจิ๊บมีโชว์นู่นโชว์นี่ แล้วก็เย่ชอบใส่เสื้อผ้าที่มีแบบลายเยอะๆหรือแบบมีความแบบเงา glitter หรืออะไรที่แบบเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะมีลุคแบบหวานๆผู้หญิงแบ๊วๆที่แบบว่าผู้หญิงหวานๆอีอีอะไรอย่างงี้
นี่ไม่มีเลย
กระโปรงขนหมีขนแมวอะไร ก็เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้การจัดชุดให้เมย่านี่ยากมากเพราะว่าเสื้อผ้าเขามีน้อยกว่าชิปแบบมีไม่ถึงครึ่งของตู้ที่บ้านชิปมีไม่ถึงครึ่งของตู้ที่บ้านชิปเลยอะเสื้อผ้าแบบเยอะมากแล้วของเมย่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบลายเยอะๆเนี่ยดูสิลายเต็มไปหมดเลย ไม่ซื้อเสื้อผ้าอะไรที่เป็นแบบหวานๆติดตู้ไว้เลยอะมีแต่กางเกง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 ไม่อยากให้เย่ใส่กระโปรงวันนี้แต่จริงๆถ้าเป็นชิปก็ วันนี้อารมณ์อยากเท่ก็แต่งเท่ๆอยากหวานก็แต่งหวานๆอยากเท่แบบอยากเปรี้ยวก็แบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่อันนี้ก็ ผู้หญิง ไม่เอาอ่ะหวานเหมือนชุดคลุมท้องเลยชุดคลุมท้องเลย
เหมือนชุดคลุมท้อง
ยังไงคะชิปปี้ นี่แค่ชุดแรกนะคะ ยังไม่ได้สักชิ้นเลย เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อว่า ชุดไปงานเปิดคาเฟ่ของเพื่อนเมย่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน
นี่ไหนดูซิชุดออกกำลังกายเมย่าเมย่าจะไปลำไอ้นี่หรอเขาเรียกว่าอะไรอะลำไทยเก๊กอะ หรือว่าของยายหรือว่าของยาย หรือว่าเป็นของเย่นี่เย่ร้องไห้เลยนะชิปแซวอะ